สื่อนอกยังยอม อ๋อม อนงค์พร นักตบลูกยางไทยติดอันดับสาววงการกีฬาสุดน่ารัก ภาพ กลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นสำหรับ อ๋อม อนงค์พร พรหมรัตน์นักตบลูกยางสาวสังกัดมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์วีซีสโมสรในศึก volleyball Thailand ลีกฤดูกาล 2023-2024 ซึ่งลูกยางสาววัย 31 ปีถือว่าได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากด้วยความน่ารักของเธอทำให้ก้าวขึ้นมาเป็นขวัญใจของหนุ่มๆรวมทั้งมีแฟนคลับติดตามเธอมากขึ้นตามไปด้วยไม่เฉพาะในประเทศไทยแต่ยังรวมถึงในต่างประเทศ ล่าสุดซีน่า sina.cn เว็บไซต์ชื่อดังของประเทศจีนได้นำภาพและเรื่องราวของเธอไปนำเสนอว่ามีนัก volleyball ชาวไทยที่มีความสดใสน่ารักรวมทั้งยังจัดอันดับให้เธอติดหนึ่งในนักกีฬาที่น่าจับตามองอีกด้วยอย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สื่อต่างชาตินำเสนอเรื่องราวของเธอเพราะก่อนหน้านี้สื่อของไต้หวันก็เคยนำภาพและเรื่องราวของเธอไปนำเสนอมาแล้วซึ่งครั้งนั้นกลายเป็นกระแสได้รับความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับน้องอ๋อมเป็นคนจังหวัดพิษณุโลกโดยเริ่มเล่น volleyball อาชีพกับอยุธยา ATCC เมื่อปี 2009 ก่อนย้ายมาร่วมทีมบางกอกกลาสควีนแอร์ฟอร์สนครราชสีมาเดอะมอนวีซีและล่าสุดกับขอนแก่นสตาร์วีซีขณะที่ในนามทีมชาติเธอเคยถูกเรียกตัวติดทีมเยาวชนทีมชาติไทยอายุ 17 ปี ทีมชาติไทยชุดมหาวิทยาลัยโลกิง ทีมชาติไทยชุดมหาลัยชิงแชมป์เอเชียและทีมชาติไทยรายการกัปที่เวียดนามมาแล้ว ข้อมูลส่วนตัว ชื่อ อนงค์พร พรหมรัตน์ ชื่อเล่น อ๋อม วันเกิด 2 มีนาคม พุทธศักราช 2535 เป็นคนจังหวัดพิษณุโลก ตำแหน่ง บอลเร็ว ส่วนสูง 180 เซนติเมตร การศึกษา มหาวิทยาลัยรัติบัณฑิตคณะบริหารการจัด